จึงแจ้งแสดงการ ท่านโปรดสัก บัดนี้เถิด
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะข้าพเจ้าขอนอบน้อมต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า วันนี้เป็นวันจันทร์ที่1มิถุนายน 2558 เป็นวันสำคัญก็คือ เป็นวันขึ้น15ค่ำนะคะแล้วก็เป็นวันวิสาขบูชา วันวิสาขบูชานี้ทั่วโลกจะ เรียกว่าเป็นวันเวสัก เพราะว่าเป็นขึ้น15ค่ำของเดือนเวสัก ความสำคัญของวันวิสาขะ ที่ถือว่าเป็นวันสำคัญถ้าหากว่าจะนับวันสำคัญต่างๆในพุทธศาสนานะคะวิสาขะเป็นวันสำคัญที่สุด ต้องบอกว่าเป็นวันสำคัญที่สุดสำหรับชาวพุทธในประเทศไทยเชื่อว่าเป็นวันที่พระพุทธเจ้า ตอนนั้นยังต้องเป็นพระมหาโพธิสัตว์นะประสูติ ตรัสรู้ ปฐมเทศนาและเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานวันเดียวกัน จริงหรือเปล่าไม่ทราบประเดี๋ยวหลวงพี่ธรรมลัคนาจะถามว่ามันจริงๆหรือเปล่า จริงหรือเปล่าไม่ทราบนะคะ แต่ว่าเป็นความเชื่อของชาวพุทธบ้านเรา ออกจะติดเป็นอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เล็กน้อยก็คือเพื่อที่จะทำให้ดูเหมือนว่า พระพุทธเจ้านั้นมีความวิเศษพิสดารมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวัน เกิด วันตรัสรู้และวันตายพูดภาษาชาวบ้านนะคะเป็นวันเดียวกันแต่ว่าทั่วโลกเขาจะถือเป็นวันประสูติค่ะเป็นวันที่ประสูติเป็นวันที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ นัยยะทางศาสนาหลวงแม่อันนี้เป็นหลวงแม่นะคะหลวงแม่ตีความว่าแท้ที่จริงแล้วนัยยะของการเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าไม่ใช่วันประสูติด้วยซ้ำ แต่ต้องเป็นวันที่ตรัสรู้ เพราะวันตรัสรู้นั้นทำให้เปลี่ยนสถานภาพจากการที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเจ้าชายสิทธัตถะอุบัติขึ้นในโลกนี้แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะคะ อายุ80แล้วก็ตายพูดภาษาง่ายๆนะคะอายุ80แล้วก็ตายก็ไม่มีความสำคัญกับเรา ชีวิตของเจ้าชายสิทธัตถะณปี 35 พรรษานะคะเมื่อปี 35 พรรษาเนี่ยตรัสรู้เป็นพระอนุตตรสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อนั้นแหละ ที่มีนัยยะกับเรา ก่อนหน้านั้นไม่มีนัยยะ ไม่มีนัยยะสำคัญสำหรับเราค่ะมีนัยยะสำคัญสำหรับเราเมื่อตรัสรู้ พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเป็นพระพุทธเจ้าเราจึงจะ ถือว่า พระพุทธศาสนาเกิดขึ้นแล้วในโลกนี้ธรรมะเกิดขึ้น ธรรมะเกิดขึ้นมาก่อนหรือเปล่า ธรรมะมีอยู่ตั้งแต่ดั้งเดิม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าไปค้นพบนั่นน่ะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิม ไม่ว่าจะมีตถาคต มาพบธรรมะนี้หรือไม่ธรรมะนี้มีอยู่แล้วนี่อัศจรรย์ไหม อัศจรรย์นะคะต้องถือว่าเป็นเรื่องอัศจรรย์พุทธศาสนาจึงเป็น Discovery Channel เป็นช่องแห่งการค้นพบและคนที่ค้นพบในสมัยเราที่เราจะ อ้างถึงได้เพราะว่าเป็นมนุษย์เกิดในสมัยที่เราสามารถที่จะ ไปดูว่าท่านเกิดที่ไหนท่านตรัสรู้ที่ไหนท่านบรรลุธรรมที่ไหนท่านปรินิพพานที่ไหนเรายังไปดูได้ มีความสัมพันธ์กับเราก็คือท่านเป็นมนุษย์เดินดินเหมือนกับเรา น่าตื่นเต้นนะตรงนี้แหละเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะคะและไม่หนำซ้ำเมื่อท่านเสด็จดับขันธ์ปรินิพพาน เท่าฐานของท่านกระดูกของท่านก็เป็นกระดูกมนุษย์ นะเป็นกระดูกมนุษย์เพื่อที่จะบอกว่า ท่านไม่ใช่เป็นบุคคลในตำนานนะท่านไม่ใช่เป็นเรื่องที่ใครสักคนหนึ่งคิดแล้วก็ลุกขึ้นมาเล่าให้เราฟังนะท่านเป็นบุคคลที่เราสามารถจะสัมผัสได้ จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นในการที่เราจะเดินทางไปอินเดียปลายปีนี้นั่นก็คือเราจะไปเดินบนถิ่นที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครั้งหนึ่งได้เคยเหยียบแผ่นดินนี้มาในแต่ละจุดที่เราจะไปนะคะจุดที่ท่านประสูติจุดที่ท่าน ตรัสรู้จุดที่ท่านแสดงปฐมเทศนาจุดที่ท่านเสด็จดับขันธ์ปรินิพพานเป็นการยืนยันเป็นการพิสูจน์ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ใช่บุคคลในตำนานแต่บุคคลที่เป็นมนุษย์เหมือนกับเรา สิ่งที่เราจะระลึกถึงท่านในวันวิสาขะก็คือระลึกว่า พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ความรู้วิเศษที่ท่านค้นพบนั้นมีจริง มีจริงสำหรับท่าน และ มีจริงสำหรับเราด้วย มีจริงสำหรับเราด้วยนะคะหนทางที่จะทำให้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้นเป็นจริงก็คือนี่ไง อริยะอัฏฐังคิกมรรคนะคะมรรคมีองค์8ให้ทำตามนี้นะ แล้วก็จะ พ้นทุกข์ได้จริง นัยยะทั้งหมดของชีวิตของพระพุทธเจ้าไม่มีอะไรอื่นเกินไปจากสองบรรทัดนี้คือหนึ่งให้รู้ทุกข์ สองออกมาจากทุกข์ พระไตรปิฎกที่เขียนถึง 84,000 พระธรรมขันธ์เรามีพระไตรปิฎกฉบับมจรมมรฉบับหลวงฉบับราชฉบับสยามรัฐนะคะเฉพาะฉบับมจรเนี่ย45 เล่ม อธิบายรายละเอียดต่างๆแต่ว่าหลวงแม่ขมวดให้ลูก สองประโยครู้ทุกข์แล้วก็ออกมาจากทุกข์นี่คือสารัถะสารัถะแปลว่าสาระอัตถะเนื้อหาที่เป็นสาระจริงๆของศาสนาพุทธวันวิสาขะจึงเป็นวันที่เราระลึกรู้ว่า ชีวิตเรามีทุกข์นะ แต่ทุกข์นี้ เราออกมาได้ แต่เราต้องออกเองนะไม่ใช่ให้พระพุทธเจ้าออกนะคะพระพุทธเจ้าออกมาจากทุกข์ท่านก็พ้นทุกข์เฉพาะพระองค์ท่านถ้าเราต้องการที่จะออกมาจากทุกข์เราต้องทำความจริงนั้นให้ปรากฏในชีวิตของเรา ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธ ที่เรามาวัดนะคะมาวันวิสาขะไปอะไรไปฟังธรรมแล้วก็ไปทำอะไรอย่างเนี้ย เวียนเทียนนะคะก็เอาไฟไปจ่อกันเล่นนะบางทีนะสนุกนะคะ ไม่ได้ช่วยในการที่เราจะช่วยกันประดิษฐานพุทธศาสนาการที่เราจะประดิษฐานพุทธศาสนาให้พุทธศาสนาอยู่ได้อย่างมั่นคงต่อไปในอนาคตเราไม่รู้ยาวนานเท่าไหร่ต่อไปในอนาคตเนี่ยเราจะรับผิดชอบได้ก็คือการที่ทำให้คำสอนนั้นมันปรากฏที่ตัวเรา ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าให้ปรากฏจริงๆที่ตัวเรานั่นจึงจะเรียกว่าเราเป็นอะไรเนี่ย ศากยธิดา ศากยธิดาศากยธิดาแปลว่าเป็นลูกสาวของพระศากยมุนี นะคะการที่เรา ปลงผมก้าวออกมาสู่ชีวิตนักบวชจึงเป็นวิธีการที่เราจะประกาศว่าเราเป็นศากยธิดาอันนั้นเป็นการประกาศทางภายนอกนะแต่ว่าไม่ได้ทำข้างในไม่ได้พยายามที่จะรู้ทุกข์ไม่ได้พยายามที่จะก้าวล่วงออกมาจากทุกข์แล้วเราจะประกาศศาสนาได้อย่างไร การประกาศศาสนาจะต้องประกาศศาสนาที่ชีวิตของเราทำให้ปรากฏว่าเราล่วงทุกข์ได้นะ ล่วงทุกข์ได้นะในเรื่องนี้นะคะศึกษาธรรมะของพระพุทธองค์เป็นรสชาติเดียว รสชาติเดียวกันตลอดแต่ธรรมะที่ธรรมนันทาสอนต่างจากธรรมะที่ธรรมวรรณาสอนไหม ต่างกันโดยนัยยะว่าหลวงแม่ได้เอารับธรรมะข้อนี้มาแล้วไปปฏิบัติแล้วได้ ประสบความสำเร็จ ธรรมะข้อนี้เยียวยาหลวงแม่ได้ตรงนี้ นะคะนั่นก็คือความแตกต่างระหว่างธรรมวรรณากับธรรมนันทาในการแสดงธรรมของเราแต่ถ้าหากว่าการแสดงธรรมเป็นเพียง regurgitate ภาษาไทยว่าไงขยอกขยอกเหมือนกับควายเคี้ยวเอื้องนะเคี้ยวเอื้องแล้วขยอกออกมานะคะไม่ได้ผ่านกระบวนการ การนำไปปฏิบัติ ไม่ได้ผ่านกระบวนการการนำไปปฏิบัตินะคะแล้วเอามา ต่อยอดมาเล่าให้ญาติโยมฟัง เราก็เหมือนกับลิงที่เวลาที่ได้อาหารมากๆแล้วลิงมันจะเอาอาหารเก็บไว้ที่กระพุ้งแก้มอย่างนี้ใช่ไหมคะแล้วพอไม่มีคนรบกวนแล้วเดี๋ยวลิงมันก็จะขยอกเอาอาหารนั้นออกมาเคี้ยวนะคะที่เรียกว่าเคี้ยวเอื้อง ธรรมะ ของพระแต่ละรูปจะมีนัยยะสำคัญจะต่างกันตรงที่ เป็นธรรมะที่ผ่านการย่อยแล้วจากการปฏิบัติและได้ผลแล้วในเรื่องนั้นเรื่องนั้นตรงนี้ต่างหากที่ทำให้การแสดงธรรมต่างกัน ธรรมะไม่ต่างธรรมะจากพระพุทธองค์ เป็นธรรมะซื่อตรงนะคะอ่านเล่มไหนก็เหมือนกันหมดแต่เมื่อเราได้นำธรรมะนั้นมาใช้กับชีวิตจริงๆของเรานะคะเราประสบปัญหาอะไรเราได้น้อมนำเรื่องนี้เข้ามา ปรับใช้ในชีวิตของเราแล้วเราได้ผลอย่างไรนั่นคือความต่างในการแสดงธรรมของพระแต่ละรูป ทีนี้บรรดาลูกๆนะคะลูกๆที่จะเลือกหัวข้อที่จะแสดงธรรม ประการแรกเลยต้องเข้าใจก่อนเข้าใจในธรรมะที่เราอ่านก่อนเพื่อที่เราจะเป็นคนที่มีความจริงใจในการแสดงธรรมมิฉะนั้นแล้วจะเป็นการเพียงท่อง ท่อง ท่องพระไตรปิฎก ท่องพระสูตร แล้วก็มา repeat itself repeat again มาพูดซ้ำมาพูดซ้ำซึ่งจริงๆแล้วใครๆสมัยนี้ใครๆก็อ่านได้นะใครๆก็ไปเปิดพระไตรปิฎกอ่านได้ เวลานี้ไม่ต้องไปเปิดพระไตรปิฎกนะเปิด อินเทอร์เน็ตนะเปิดที่คอมพิวเตอร์ของลูกนะมันก็มีพระไตรปิฎกฉบับที่เขาโหลดมาให้เราเสร็จสรรพแล้วนะคะลูกสามารถจะอ่านได้ตรงนั้นนะถ้าลูกแสดงธรรมได้เหมือนพระไตรปิฎกเปี๊ยบ แล้วคนฟังเขาจะได้ประโยชน์อะไรเพราะเขาก็สามารถจะไปอ่านพระไตรปิฎกได้ นะคะนี้ คือความต่างในการแสดงธรรมการแสดงธรรมจึงต้องเป็นการที่เราได้ซึมซับเอาเรื่องนั้นจริงๆนะพินิจพิจารณา ไตร่ตรองใคร่ครวญปฏิบัติแล้วได้ผลเอามาคุยให้กันฟังตรงนั้นจึงจะเป็นนัยยะที่ว่าคนฟังจะมีความรู้สึกว่าโอ้โอ้เหรอบางทีมันเป็นเรื่องซื่อๆนะเป็นเรื่องซื่อๆมากๆเลยแต่ว่าโอ้จริงๆนะเรื่องนี้มันเป็นไปได้จริงๆนะ เขาก็จะน้อมนำไปที่ใจของเขานะคะยังศรัทธาให้เกิดในบุคคลที่ยังไม่ศรัทธายังศรัทธาให้เกิดในบุคคลที่มีศรัทธาแล้วให้ศรัทธาเพิ่มพูนมากขึ้นนี่คือภาระหน้าที่ของเราภาระหน้าที่ของนักบวชนะคะเพราะฉะนั้นอย่าไปพูดถึงองค์ความรู้ ก่อนบวช องค์ความรู้ก่อนบวชถ้าจบป .4 มาก็คือองค์ความรู้ของชาวบ้านป .4 แล้วเอามาสอนชาวบ้านมันก็จะไม่ได้เป็นการต่อยอดพระศาสนาไม่ได้เป็นการต่อยอดพระศาสนาเล่าให้ฟังขออนุญาตเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังซ้ำอีกทีเลยนะหลวงพี่โอ หลวงตาคือคุณพ่อของหลวงแม่นะคะท่านเป็นพระในช่วง18 ปีสุดท้ายของชีวิตนะท่านบวชเป็นพระแล้วก็ น่าจะเป็นเส้นโลหิตตีบตันค่ะเราก็ส่งโรงพยาบาลท่านก็พูดไม่ได้ ข้างขวานะคะเคลื่อนไหวไม่ได้เป็นอัมพาตไปเลย ท่านก็ไปนอนที่ตึกสงฆ์ เราก็ไปเยี่ยมท่านก็พระภิกษุที่อยู่ข้างห้องเนี่ยค่ะที่ไปดูหลวงตาข้างห้องเนี่ยก็มาเยี่ยมเราแล้วบอกกับเราว่าวิธีแก้ให้ทำอะไรวิธีแก้ให้ไปเด็ดหางจิ้งจกมา ใส่กล้วยน้ำว้าให้คนไข้กินแล้วจะหายอันนี้คือ ข้อมูลอย่างนี้ได้มายังไงได้มาหลังจากบวชหรือเปล่าไม่ใช่ค่ะเป็นข้อมูลของชาวบ้านก่อนบวชใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ข้อมูลที่พระพุทธเจ้าสอนเลย ตอนนั้นหลวงแม่ยังไม่ได้บวชนะคะหลวงแม่ก็บอกท่านก็คนเจ็บเนี่ยนะเป็นอัมพาตเนี่ยก็คือเสียการเคลื่อนไหวนะแล้วยังให้ไปเบียดเบียนสัตว์อีกหรือไปให้เด็ดหางจิ้งจกมาอีกหรือนะคะยิ่งไปทำร้ายสัตว์มากขึ้นท่านตอบว่า หางจิ้งจกประเดี๋ยวมันก็งอกใหม่ได้ ใช่ไหม ใช่ไหมคือหางจิ้งจกมันจะงอกใหม่ได้ก็จริงนะแต่การที่เราไปเด็ดหางจิ้งจกมาเนี่ยเราไป เบียนเขาไหมเบียดเบียนเขาไหมเราไม่เบียดเบียนเขาค่ะเอาหางจิ้งจกมายัดใส่กล้วยน้ำว้าให้กินค่ะแล้วจะหายอาการอัมพาต นะอันนี้คือความเชื่อพื้นบ้านแท้ๆเลยแต่ออกมาจากปากพระภิกษุออกมาจากปากพระภิกษุเพราะฉะนั้นเราต้องทำความเข้าใจว่าสิ่งที่เราจะน้อมนำเอามาสอนญาติโยมเนี่ยจะต้องเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้านะคะที่เรามีทุกข์เรื่องใดเรื่องเล็กเรื่องน้อยเรื่องใดอย่างหนึ่งแล้วเราสามารถจะออกมาได้ด้วยธรรมะของพระพุทธเจ้าอย่างนั้นต่างหากที่จะเป็นการยังศรัทธาให้เกิดในผู้ที่ฟังธรรมะของเรานะคะให้ตระหนักเสมอว่าสิ่งที่เราพูดเนี่ยเป็นความรู้ของพระหรือเปล่าหรือว่าเป็นความรู้ของชาวบ้านเท่านั้นถ้าหากว่าญาติโยมไม่ได้ ไม่ได้ไตร่ตรองนะคะ ญาติโยมไม่มีองค์ความรู้ ไม่สามารถที่จะแยกแยะองค์ความรู้ได้เชื่อเพราะว่าพระพูดนะคะเราจะเชื่อเพราะพระพูดบางทีเราก็เสียศูนย์ไปเหมือนกันนะคะธรรมะของพระพุทธองค์ในวันวิสาขะนี้หลวงแม่พูดในลักษณะที่อยากจะให้ลูกโดยเฉพาะลูกที่อยู่ในสังฆะมีความรับผิดชอบมีความรับผิดชอบที่เราจะสืบพระศาสนาโดยการที่ต้องศึกษา ต้องปฏิบัติแล้วเราถึงจะบอกกล่าวญาติโยมได้ในการบอกกล่าวญาติโยมเราจึงจะสร้างความศรัทธาให้เกิดนะคะแล้วก็ช่วยกันประคับประคองพระศาสนาให้ยืนยาวต่อไปสู่อนาคตนั่นเป็น ภาระหน้าที่พื้นฐานของเราทุกคน พระพุทธเจ้าไม่ได้ฝากพระศาสนาเอาไว้กับพระภิกษุ ไม่ได้ฝากพระศาสนาไว้กับพระภิกษุณีไม่ได้ฝากพระศาสนาไว้กับ ภิกอุบาสกหรืออุบาสิกาเท่านั้นแต่ทรงฝากฝังพระศาสนาเอาไว้กับพุทธบริษัทสี่นั่นหมายถึงว่าเราทุกคนมีความรับผิดชอบเท่าๆกัน นะคะเท่าๆกันขอให้วิสาขะปีนี้นะคะเป็นปีที่ญาติโยมมีความสว่างไสวในใจเป็นปีที่ญาติโยมมีความสุขเนื่องจากความตระหนักรู้ในหน้าที่ที่เราพึงมีต่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อุบัติขึ้นแล้วในโลกนี้และยังประโยชน์สุขให้กับพวกเราทุกคนค่ะสาธุ